ตั้งแต่นาเบิร์ดได้ลองใช้เลนส์ตัวนี้มา บอกได้เลยว่าเป็นเลนส์ Travel ที่สุดจัดประหลัดบอก Nikon Z 24-200 f4-6.3 ถือเป็นเลนส์อเนกประสงค์ที่ออกแบบสำหรับกล้อง mirrorless ที่เป็น C mount ซึ่งในรีวิวนี้นะเบิร์ดจะใช้ประกบกับ Nikon Z5 หรือ C5 ขนาดกำลังพอดีน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 570 กรัมด้วยกัน ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิล กระบอกซูมจะเป็นการซูมยืด จะไม่ใช่เป็นการซูมแบบ internal ระยะ close up ได้ใกล้สุดอยู่ที่ 50 เซน โดยที่ระยะ 24 มิล จะสามารถ close ได้ใกล้สุดอยู่ที่ 50 เซน นับจาก subject จนถึงหน้าเซนเซอร์ เมื่อลองหมุนไปที่ระยะ 50 มิล ระยะ close up จะเปลี่ยนไป ตัว subject อยู่ตำแหน่งเดิม แต่นะเบิร์ตจำเป็นจะต้องขยับตัวกล้องให้ห่างออกจากเดิมในประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ หมุนไปที่ระยะ 100 มิล ก็ต้องมีการปรับตัวกล้องให้ถอยออกมาอีก โดยที่ตัว subject ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ทั้งนี้ด้วยระยะที่มีความอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นระยะ 24 50 100 หรือ 200 ยิ่งมีการซูมมากเท่าไหร่ ฉากหลังก็จะมีการเบลอมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แม้ว่าเลนส์ตัวนี้จะมีค่า f ที่กว้างสุดอยู่ที่ f4 บนระยะ 24 มิล และที่ระยะ 200 มิลที่ค่า f 6.3 ก็ตามที ยิ่งถ้าเป็นช่วง tele มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งดึงฉากหลังให้เข้ามาใกล้เรามากยิ่งขึ้น ในบางสถานการณ์ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถซูมได้แล้ว เลนส์ที่สามารถซูมได้ไกลๆ จะตอบโจทย์เราตรงนี้ได้เป็นอย่างดี ด้วยช่วงเลนส์ที่มีความอเนกประสงค์แน่นอนครับว่าเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะนำไปใช้งานได้แทบจะทุกรูปแบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานภาพนิ่งหรืองานวิดีโอ ในส่วนงานภาพนิ่งนั้นได้ทุกแนวเลย ไม่ว่าจะเป็น Snap Street Food Portrait Landscape Cityscape Nightscape แม้ว่าจะมาพร้อมค่า f4 ที่ช่วง 24 มิลก็ตามที บางคนอาจจะสงสัยว่าเลนส์ตัวนี้มันคมมากน้อยแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือมาจากหลังกล้องโดยทันที ทีนี้เรามาดูใบต่อไปกันครับ อันนี้คือภาพเต็มๆนะครับนะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเห็นไหมฮะ detail ต่างๆ มากันครบเลยทีเดียวนะ อันนี้ที่ระยะ 200 มิลด้วยกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเลนส์ Travel อีกตัวหนึ่งที่มีความคมที่จัดจ้านใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนใครจะเอาไปประยุกต์กับงานวิดีโอก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นในช่วงของการใช้งานได้ทั้งช่วง 24 35 50 จนไปถึง 100 กันเลยทีเดียวสำหรับการโฟกัสของเจ้า Nikon 24-200 ที่นาเบิร์ด test บน Nikon Z5 ถ้าในสภาพแสงปกติทั่วๆไป ถือว่าทำงานได้ดี แต่ถ้าในสภาพแสง low light ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งอาจจะมีแบบว่าอาจจะมี focus hunt บ้างในบางจังหวะ ในงาน VO บน Nikon Z5 เนี่ยเขาไม่มีในส่วนของตัว Eye Detection จะมีแค่ Face Detection มันจะมีการแบบว่าขอคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าsubject เราไปตรงนี้แล้วนะ ค่อยๆ fade ออก fade ออกอะไรทำนองนี้นั่นเอง ถ้านำไปใช้งานบน Nikon Z6 II หรือ Z7 II เนี่ยอาจจะได้ performance ที่ดีกว่าตอนที่นาเบิร์ตใช้บน Nikon Z5 ด้วยนั่นเอง เจ้า Nikon 24-200 ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกลีบรูรับแสงทั้งหมด 7 กลีบด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟแฉกที่ได้จะได้ประมาณไหนกัน อันนี้ที่ F8 นะครับนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ซ้ายคือ F8 นะครับ ขวาคือ F11 ก็จะได้ประมาณนี้ถือว่าใกล้เคียงกัน ทีนี้ใบต่อไปครับที่ F16 ตัวไฟแฉกจะเริ่มแบบเหมือนมีการเคลื่อนนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนมีลำแสงพุ่งออกมานิดนึง ต่อไปที่ F22 ที่เป็น F แคบส่วนของเลนส์ตัวนี้ จะเป็นเหมือนแบบกึ่งๆ จะเป็นใบพัดนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่านะครับว่าแล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบแฉกแบบแหลมๆหรือแบบเป็นใบพัด ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยเช่นกันสำหรับใครที่จะนำเจ้าเลนส์ตัวนี้ไปทำการถ่ายย้อนแสงก็ต้องบอกเลยว่ามีอาการ ghost flare มีปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งถ้าใครที่ถ่ายตามแสงปกติทั่วๆไปหรือถ่ายในคาเฟ่ก็ถือว่าสบายใจได้เลยครับว่าไม่มีอาการ ghost flare มาปรากฏให้เห็นได้อย่างแน่นอน อาการ CA หรืออาการเหลื่อมสีสำหรับเลนส์ตัวนี้ก็มีปรากฏให้เห็นอยู่บ้างประปรายนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมที่ใบแรกนะครับจะเป็นที่ F4 ด้วยกันนะแต่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นภาพแบบต้นฉบับนะภาพขวานะเบิร์ตจะลองซูมเข้ามาดูนะครับ จะเห็นปรากฏให้เห็นอยู่ประปรายนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับคือถ้าเราไม่ซูมเข้าไปเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับถัดมาจะเป็นที่ f 5.6 นะครับนะก็จะเห็นนะครับว่าก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่นะครับอย่างที่นาเบิร์ตบอกเนาะถ้าเราไม่ซูมไม่เห็นที่ F8 นะครับที่ F8 เนี่ยก็ถือว่าเบาบางกว่าตอนที่เป็น F4 แล้วก็ 5.6 เนาะที่ F11 ถือว่าใกล้เคียงกับตอนที่เป็น F8 นะครับแต่ถือว่าดีกว่าตอนที่เป็น F กว้างสุดคือ F4 แล้วก็ F 5.6 ตามลำดับ สุดท้ายที่ F16 นะครับถือว่า ดีกว่านะครับดีกว่าตอนที่เป็น F11 แล้วก็ F8 ซึ่งอย่างที่นาเบิร์ตบอกนะครับว่าถ้าเราไม่ซูมจับผิดเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นอาการแบบนี้ออกมาให้เรารบกวนสายตาเราเลยทีเดียว อาการขอบมืดหรือการ vignette ก็ต้องบอกเลยว่ามีปรากฏให้เห็นอยู่เช่นกัน ที่ระยะ 24 มิลนะครับด้านซ้ายจะเป็นที่ f4 นะครับด้านขวาคือ 24 มิลเหมือนกันเป็นที่ f 5.6 นะครับให้สังเกตตรงบริเวณขอบภาพนะครับ 24 มิลที่ f4 เนี่ยจะเห็นอย่างเด่นชัดกว่าตอนที่เป็น f 5.6 นะครับนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูที่ f แคบอีกใบหนึ่งก็คือ f8 นะครับอันนี้ f8 นะครับ ซ้ายมือคือ f4 ด้านขวาคือ f8 เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับว่ายิ่งเราหรี่ f แคบมากเท่าไหร่ อาการ vignette ก็จะหายไปด้วยนั่นเอง อันนี้จะเป็นที่ระยะ 50 มิล ด้านซ้ายจะเป็นที่ f 5.6 นะครับ ด้านขวาจะเป็นที่ f8 นะ ก็จะเห็นนะครับว่าอาการ vignette เนี่ยดีกว่าตอนที่เป็นช่วง 24 มิลได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ที่ระยะ 100 มิล f กว้างสุดจะได้อยู่ที่ f 6.3 นะครับผม ด้านซ้ายจะเป็น 6.3 ด้านขวาจะเป็นที่ f8 เนาะ ก็จะเห็นนะครับว่าอาการ vignette เนี่ยแทบจะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยนะครับผม ที่ระยะ 200 มิลถือว่าอาการ vignette เนี่ยเบาบางเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อเทียบกับระยะช่วง 24 มิลที่เราจะเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับ อาการบิดเบี้ยวของภาพหรืออาการ distortion นะเบิร์ตก็ลองทดสอบที่ระยะ 24 มิลที่เป็นช่วง wide เนาะแล้วก็ที่ระยะ 100 มิลที่เป็นช่วง tele มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีอาการเว้าเล็กๆนะครับ ถ้าสังเกตตรงเส้นนะจะเห็นว่ามีการเว้านิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ อันนี้ถือว่าไม่เยอะเป็นช่วง 100 มิลนะครับ เส้นด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ตรงกลางๆภาพครับจะมีอาการป่องเล็กๆนะครับ ไม่ได้ป่องแบบบวมเหมือนพวกเลนส์ตระกูล ultra wide หรือเลนส์ในช่วง normal นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ Travel ที่เก็บอาการได้ทั้ง CA แล้วก็อาการ distortion ได้เป็นอย่างดีนะครับผม มาถึงตรงนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้สรรพคุณของเลนส์ตัวนี้กันเป็นอย่างดี ส่วนใครที่เป็นสายท่องเที่ยวที่กำลังมองหาเลนส์ Travel สักตัวหนึ่งนะเบิร์ตบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ และที่สำคัญ performance ที่ได้นั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Nikon Z 24-200 f4-6.3 สวัสดีครับ